R O V
สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Rouie นะครับผมในตำแหน่ง Roaming Support เนาะเพื่อนๆ เกมนี้ก็อยู่ใน rank Con ประมาณ สิบสี่ ดาวนะครับ ฝั่งผมเคนหลุดนะ แต่ว่าโดนแก้นะครับผมเอลสูแม็กนะครับผม แล้วก็ล็อกซี่เนาะ โดนแก้ยับเลยนะครับผม ลำบากนะเกมนี้ผมว่า จริงๆผมหยิบ Rouie มานะ จะพาเพื่อนหนีนะครับ แต่ว่าเกมนี้โอ้โหมีล็อกซี่ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะ คือเราต้องเล่นระยะนะครับเกมนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นเลนล่างนิดนึงนะ ข้ามล็อกซี่โลมแล้วเพื่อนๆ ลำบากเลยนะ เจอแม็ก โอ้โหเขาได้ด้วย โอเค อ้อยเข้ากลางนะ แล้วก็เดินคู่กับเมดอะ เพราะซีซีเราค่อนข้างแน่นอยู่ คิวเลนมานะเพื่อนๆ เราต้องค่อยๆเล่นก่อนเนาะ โอ้กลับไม่ทันว่ะ โอ้โห ไม่มีใครตามผมเลย เสียดายมาก โอ้แล้วล็อกซี่มา หวานช่ำเลยนะ เกมนี้ออกอะไรดีอะ ออกล้างก็คุ้มนะ เอาจริงผมยืมผิดตำแหน่งแล้วแหละ ไอช็อตเอาดาร์กเมื่อกี้เนี่ย น่าจะ พลาดจัดเนาะ จริงๆล็อกซี่เกมนี้แม่งแบบ น่าจะน่าน่าจะรำคาญน่าดูนะผมว่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคลาวิวมาอยู่นะแต่ว่าทีมเรา damage ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะส่วนมากจะแบบซีซีแน่นมากกว่านะ โอเคสี่นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวบี้ไอ้นี่เลยดีกว่า เอาแล้วทำไมผมไม่ได้กลับ โอเคได้อยู่นะ ปวดๆอยู่แต่เคสเล่นยากอยู่นะ เจอแม็กกันดิ เห็นทุกสับประสิ่ง <laughs> จริงๆผมก็มีรางนะ โอ้โหโดนซูมเรียบร้อยเลย ผมอุตส่าห์ล้างให้ละเสียดายมาก <laughs> เคยมีล้างไหมไอ้ควายกูล้างให้มึงตั้งนานแล้วไอ้โง่ โอ้ยอย่างชอบเลย หมดแล้วนะผมว่า โอ้โหโดนโดนเยอะจัดนะเพื่อนๆ เคนตรูโดนอีกแล้วก็ไม่โดนเล็งแล้วล่ะ เจ็บอยู่นะผมว่า แล้วก็โซนด้วย skill นี่แหละ เราก็ไล่โดย skill เนาะวางๆไปก่อนนะครับ น่ารำคาญเนาะ สำหรับ อ้าวเลเซอร์ เราไม่ค่อยรู้กันนะครับผม <laughs> ถ้าเล่นเป๊ะเนี่ยลูอี้เล่นเป๊ะก็ค่อนข้างปวดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เกมนี้ล็อกซี่น่าจะรำคาญหน่อย ล็อกซี่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้ว damage เราค่อนข้างน้อย สำหรับคู่กลางเนาะ พยายามโซนให้ก่อนนะครับผม ทำอะไรของมันวะ โอ้ย อ้อยผมแม่งจะรั่วนะ ออกมาได้แล้วนะครับผมยังไอ้นี่อีกนะ ถึงไหมพี่ <laughs> โอ้ยยังชอบเลยเว้ย กระโตนแพ้ทางเนาะทำไงได้วะ อืมเอา dark ก็ได้นะผมว่า ผมหาอ้อยวะ ออกออกมาได้แล้วนะ จากระยะผม ไม่จะเข้าไปลงหลุมผมไป อะไรของมันวะ เออ ค่อยๆเล่นก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ลาวิวก็ถือว่าค่อนข้างยืนโอเคอยู่นะ ก็ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ถ้าผมได้คาถาสัตว์โอเคได้ละ น่าจะค่อนข้างปวดอยู่ โอ้โหโดนอีกแล้วพวกกูโดนพวกกูโดนอีกแล้ว ไม่ไปอ่ะมันจะไปก็ไปเถอะ อ่าเล่นกลางเรา เราก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่เนาะ เสียติบแล้วนะสำหรับแม็กนะครับ จริงๆถ้าอยากรอดก็ต้องเดินใกล้ๆผมอะ แต่ผมจะเดินกับอเลสเตอร์ไง ถ้าลาวิวตามด้วยก็ถือว่าโอเคอยู่ โดนนั่นอะ เดินบี้แล้วครับผม มันไปชนใครกะ เอาหัวผมไม่น่าฟิกเลยเอาจริงเสียดายจัด นึกว่ารอดนะเมื่อกี้นี้ กดดันไปอเลเตอร์มีอันติหรือเปล่า สวยครับผม เดี๋ยวกลับกันหมดเลย อย่าเชียวนะ อย่าเชียวนะ อย่าเชียวนะวัยรุ่น สวยดิ สวยนะ หมดเลยนะครับ เอ้า มีเกิดกันวะ สวย เหลือใครเอ่ย หวานๆไปเนาะเกมนี้ เอลสุทำอะไรไม่ได้แล้ววัยรุ่น โอเคนะครับผม ประมาณนี้สำหรับลูอี้นะครับ จริงๆคอมเราก็แอบเล่นยากนะ แต่ผมเดินขู่เลเตอร์ก็ค่อนข้างปวดนะครับ มีทั้งใบนะ สตันนะครับผม โอ้โห ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะ คู่กลางผมนะครับ ถือว่าเลือกตัวมาก็เล่นได้เนาะ ก็โอเคอะ จริงๆผมก็ใจแป้วเลยนะว่า เอ้ย จะเล่นได้ว่าเกมนี้จะพลาดหรือเปล่า เออ แต่ก็เล่นได้เนาะ สำหรับลูอี้นะ
จงหนีไปซะ อย่าให้
เพราะเขา เพราะเขาก็แก้เคนเราค่อนข้างเยอะเนาะ แต่แก้เกมนี้เราก็เล่นกันได้นะครับ เดินเกมกันก็โอเคอยู่ โอเคครับผมประมาณนี้เนาะ สำหรับลูอี้นะครับ ในตำแหน่งโรมมิ่งนะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบจากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย